สบายดีครับพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค ตอนนี้กำลังพ่อแม่พี่น้องกำลังอยู่ในช่อง คุณย่ากลับมาแล้ว เจ โอ ทู Official ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องแน่เนาะค่ะเนาะฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้คุณย่านำฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะหลังจากที่ อ่าค่ายค่ายเพลงเป็นหนึ่งของญานุ ได้ปล่อยเพลงเอื้นขวัญให้อ้าย ซึ่งเป็นเพลง ร้องโดยอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค จากปลายปากกาของอาจารย์วิกภูมิรินทร์ ตอนนี้ ยอดวิวได้หก เอ้ยหกแสนสี่หมื่นแล้วนะคะ ใกล้จะถึงล้านเต็มทีแล้ว ยอดวิวก็ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะยอดวิวไม่นิ่ง ด้วยความฮักความแพงของแม่แม่ เอฟ ซี ที่ฮักอีหลาน้อย ก็ยังคงปั่นวิวให้อีหลาอยู่คือเก่า แล้วก็วันที่สี่ตุลาคม ก็คือมื้อที่สิเปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ได้เปิดขายบัตรขายตั๋วแล้วนะคะ รู้สึกจะมีเปิดสองมื้อ เปิดวันที่ สี่ กับวันที่ห้า ราคาบัตรคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท สองมื้อสองคืน สองมื้อนะคะ พี่น้องคะ ไปให้ผู้ใดผู้ใดที่ไปหน้างานไม่ได้ไปที่บ้านค้อดอนแคนบ่ได้เพิ่นก็เพิ่นก็เปิดอยู่หม่องเก่าของเพิ่นนะคะ ทุกปีจะเปิดที่โรงเรียนบ้านค้อดอนแคน ผู้ใดไปบ่ได้หน้างานก็อย่าลืมเข้าในกลุ่มปิดไปให้ อ่ากำลัง ใจให้พ่อจ๋าญานุ แล้วก็หมอลำเสียงวิหค พร้อมทั้งอีหลาน้อยนะคะ ใครไปได้ก็ให้ไปกำลังแรงเชียร์แรงใจไปที่บ้านค้อดอนแคนได้เลยนะคะ ซึ่งใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ใกล้วันที่จะเปิดฤดูกาล การซ้อม blocking ในเทิงเวทีการซ้อมใหญ่เกิดขึ้นแน่นอนแล้ว อีหลาน้อยได้ขึ้นซ้อมบนเวทีเป็นครั้งแรกสำหรับเพลงเอิ้นขวัญให้อ้าย เอิ้นขวัญให้อ้ายนี่เป็นเพลงที่ฮ้องยากแน่จักหน่อยพี่น้องค่ะ เป็นเพลงที่ที่ อ่าอินดี้อินดี้แน่จักหน่อย ซึ่ง อ่า เป็นเพลงที่มนต์ขลังหลายคุณยายคิดว่าจั่งซั้นจ้ะ น้องอ๊ะอายก็ได้ขึ้นร้องเพลงขึ้นขึ้น ไป blocking บนเวที ไปร้องไปซ้อมเป็นครั้งแรกบนเวที แต่เสียงน้องก็ยังสดใสเหมือนเดิม เสียงอีหลาก็ยังแจ่มแจ๋วคือเก่า เพลงนี้เป็นเพลงที่ ต่างชาติก็เอาไป reaction เยอะแยะเลยพี่น้องค่ะ เริ่มจะ reaction จากเพลงนี้แหละ ต่างชาติหูจักที่สิมา reaction เพลงอีหลาจากเพลงเอิ้นขวัญให้อ้าย จากนั้นก็ไปสู่เพลงอื่นๆ แล้วก็ไปสู่อ่าอ่า การแสดงของอีหลาต่างๆนานามีหลายช่อง โดยเฉพาะที่อ่ายูทูบเบอร์แถวๆประเทศเพื่อนบ้านของเราแบบ หลายที่สุดก็คือประเทศฟิลิปปินส์ เป็นเพลงที่เพราะจังหวะดีแล้วก็เป็นเด็กน้อยที่ร้องร้อง ยอมรับเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากแต่น้องอ๊ะอายก็เอาอยู่น้องสามารถใส่อารมณ์เพลงได้ แล้วเฮาสิไปเห็นเพิ่นบ่ทันได้โชว์นะคะว่ามีอะไรเพราะว่าจะต้องเก็บไว้เป็นที่เซอร์ไพรส์ ผู้ใดอยากเห็นโชว์ดีๆโชว์ที่พ่อจ๋าทุ่ม ทุ่มใส่โชว์ลูกสาวหล่าลูกสาวเพิ่น เป็นจำนวนเงิน เกือบล้าน หรือไม่ก็ถึงล้าน เดินมาแฮะล้าน ไปเบิ่งซิว่าความงามความอลังการของเอิ้นขวัญให้อ้ายน่าจะมีใจสองบนเกาะนาคีด้วยหรือไม่เฮาถ้าไปเบิ่งเพิ่นสิเพิ่นสิเซอร์ไพรส์อีหยังแหน่ถ้าใครไม่เข้าไปดูถือว่า เดี๋ยวสิเว้ากับหมู่บ่รู้เรื่องถือว่าสิพลาดเลยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่ฮักอีหลาเตรียมตัวแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกวันที่ยี่สิบแปดเป็นมื้อแรกที่เปิดขายตั๋ว แล้วอีหลาน้อยมื้อคืนนี่ก็เข้าขึ้นเวทีร้องมื้อคืนนี่ได้มื้อเช้านี่เห็น แอดมินช่องใหญ่เพิ่นบอกว่าซ้อมถึงหก หกโมงห้านาทีจังได้ เพิ่นรายงานตอนมื้อเช้านี้หกโมงห้านาที ซ้อมสอดแจ้งแล้วก็ยังอาบน้ำกินข้าวอาบน้ำแล้วซ้อมต่อ คือช่วงนี้จะต้องเอาให้เข้มงวดอย่างแฮงในคณะไหนคณะหมอลำที่ก่อนที่จะที่จะ เปิดฤดูกาลเขาเจ้าก็สิเคี่ยวอย่างเต็มที่จะต้องเอาให้แน่นเอาให้เอาให้มั่นใจไม่ว่าจะเป็นทางแดนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นทาง นักร้องแล้วก็โชว์ต่างๆจะต้องเอาให้เพียบพร้อมเพราะว่าเป็นมือสำคัญ มือสำคัญที่สุดในการ เขาเจ้าบอกว่า เปิดฤดูกาลดี ต่อไปต่อไปทุกครั้งที่ไปแสดงก็สิดีแต่ถ้าเปิดฤดูกาลสมกึกสมกักต่อไปก็จะสมกึกสมกักคือกันอันนี้เขาเจ้าก็เลยต้องเปิดให้ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้าน เห็นว่า น่าจ้างขนาดใดอันนี้มันเป็นความสำคัญของของหมอลำที่เพิ่นถือกันแฮงเป็นเรื่องที่ น่ายินดีที่อีหลาน้อยขึ้นไปขึ้นไป blocking ตัวเองแล้ว แต่ก็ต้องซ้อมบ่อยๆพักหลังๆน้องน่าสิค่า เรียนค่าหยังแต่ตอนนี้เริ่มเคี่ยวแล้วนะคะกำลังเคี่ยวกันอย่างคักอย่างแน่แล้วแต่อีหลาน้อยมีพรสวรรค์อีหลาน้อยเพิ่นมีพรสวรรค์ในการ ในการจำ พรสวรรค์เก่งเฮาจำได้ว่าเฮา อ่าอาจารย์บิ๊กส่งให้บ่ทันพอสองอาทิตย์บ่ทันพออาทิตย์อีหลาน้อยก็สามารถเข้าห้องอัดได้อันนี้คือพรสวรรค์ของอีหลาน้อยที่สามารถ ร้องเพลงแล้วก็สามารถ จำเนื้อเพลงและ เข้าไปใน inner ของเพลงได้ แบบ ติดอกติดใจเป็นที่ถูกอกถูกใจของแม่ๆทั้งหลายที่ปล่อยเพลงออกมา ตอนนี้เพลงก็ยังรันไปอยู่ ใกล้จะถึงหนึ่งล้านแล้วนะคะหกแสนกว่าแล้วไปเรื่อยๆเลย ซึ่งการเพลงของอีหลานี่ก็ทำลายสถิติของของหมอลำเสียงวิหคอยู่แล้ว น้องเป็นคนที่ร้องเพลงได้ยอดวิวเยอะที่สุดเนาะน้องก็คือตัวตึงที่สุดในในในตอนนี้นะคะ เป็นคนที่นำพาที่สุดในในขบวนนางเอกในหมอลำเสียงวิหคก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะเฮามาฟังเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มซะก่อนนะคะว่าอีหลาน้อยซ้อมเพลงนี่เอิ้นขวัญให้อ้ายบนเวทีจริงๆดนตรีอีหลี เสียงอีหลาสิเป็นแบบใด คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
น้ำตาหลั่งนี้หลั่งไหลน้องนี่เป็นห่วงหลายถามเขาอายว่าเป็นหยังน้อ พัดมาถึงเย็นว่าแค่สิเย็นพอตกก็เสาะคิดรู้ตนสาดใจอายแท้น้องไม่สาลองอย่าขออายจ้า